สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บ้านเราบ้านไร่นะคะ กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วค่ะวันนี้อากาศ ค่อนข้างร้อน ร้อนนะคะฝนไม่ตกหลายวันแล้วค่ะ วันนี้ก็เลย อยากจะมาคุยนะคะ คุยเกี่ยวกับ ช่วงนี้ก็คือที่ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามทางเพจเนาะเพจบ้านเราบ้านไร่กาญจนบุรีนะคะ ก็คือ เรา ครบ 1,000 ผู้ติดตามแล้วนะคะ ก็ตามที่สัญญาไว้ก็คือ จะแจกรางวัลเนาะ แล้วก็ทำการแจกรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ5รางวัล วันนี้ก็เลยอยากมาคุยขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม เรานะคะ ทุกช่องทางเนาะ สื่อของบ้านเราบ้านไร่เนี่ยค่ะก็จะมีอยู่3สื่อค่ะ มีYouTube เพจนะคะแล้วก็ TikTok เนี่ยก็ผู้ติดตามยังไม่มากนะคะ ส่วน YouTube ก็ 2,000 กว่าแล้วค่ะ YouTube ผู้ติดตามเยอะนะคะแล้วก็เพจเราก็1,000 กว่าแล้วนะคะ ก็ ผู้ติดตามดีค่ะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะไม่มีลดลงนะคะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามเราเนาะ สิ่งที่เรา คาดหวังนะคะ เราไม่ได้เป็น ยูทูบเบอร์หรือว่า ครีเอเตอร์เนาะเราก็ไม่ได้มีคอนเทนต์ที่จะ สร้างคลิปแต่ละคลิปมาเพื่อรายได้เนาะ เราอยากได้ สิ่งที่เราคาดหวังค่ะสิ่งที่เราคาดหวังคือ สร้างความเคลื่อนไหว ให้กับไร่ของเราเนาะ สร้างความเคลื่อนไหวให้กับไร่ของเราสร้างความ เชื่อมั่นสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้านะคะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเนาะ เราคาดหวังแบบแค่นั้นนะคะ ส่วนที่จะเป็นรายได้อะไรเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวัง ในยอดเงินของ YouTube กับเพจนะคะ เราอยากได้เพียงแค่ ความเคลื่อนไหวของไร่เนาะ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกคนนะคะ เพราะว่าคือเราอะ เป็นเกษตรกรเนาะตอนนี้เราคิดว่าเราเป็นเกษตรกรเต็มตัวแล้วค่ะ การทำไร่ของเราก็คือการขายกิ่งพันธุ์เนาะ การขายกิ่งพันธุ์มะนาวนะคะ หรืออนาคตเนี่ยอาจจะมีการขายกิ่งพันธุ์อะไรเพิ่มเติมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มีเพิ่มเติมเนาะ เราก็เลยอยากสร้างช่องให้เป็นที่น่าเชื่อถือเนาะ ถ้าเป็นเกษตรกรโดยทั่วไปเนี่ย ก็จะมีอาจจะมีการขายนอกพื้นที่ใช่ไหมคะแต่เราอะค่ะ เราเองนะ เราไม่ได้มีการขายเดินทางไปขายนอกพื้นที่นะคะ เราเป็นเกษตรกรแล้วก็ขายออนไลน์นะคะ ขายกิ่งออนไลน์แล้วก็ ขายเฉพาะที่ไร่นะ ร้านเราก็คือไร่นี่แหละค่ะ หรือไร่เราก็คือร้านนี่แหละค่ะ เนาะ ไร่ของเราก็คือร้านนี่แหละค่ะ ร้านค้าร้านหนึ่งนะ การสร้างความเชื่อมั่นก็เลย จำเป็นเนาะ จำเป็นต่อไร่เราค่ะ เพราะว่าลูกค้าอาจจะเห็นแค่ ในเพจใน YouTube เนาะ ความมั่นใจเนี่ยมันจะยังมีไม่มากนะ นอกจากว่าลูกค้าเก่าค่ะ ลูกค้าเก่าที่ซื้อไปแล้วกลับมาซื้อซ้ำเนี่ยค่ะเขามีความมั่นใจ ในไร่เรานะคะ ส่วนลูกค้าใหม่เนี่ยลูกค้าใหม่หรือผู้ที่ติดตามเข้ามาชมเหมือนฟีดมันเล่นผ่านไปเนาะเขาก็เข้ามาดูน่าสนใจแต่ความเชื่อมั่นยังไม่มีนะคะ เราก็เลยนี่แหละต้องการที่จะสร้างความเชื่อมั่นนะคะ ย้ำตลอดเลยค่ะว่าสร้างความเชื่อมั่นเนาะ สร้างความเชื่อมั่นสร้างความเคลื่อนไหว ให้กับไร่ของเรานะคะ ค่ะนอกจากที่เราแจกรางวัลเนาะ ที่แจกรางวัลไปแล้วนะคะ5รางวัลเนาะ ก็ผู้ร่วมกิจกรรมก็มีเข้ามาเยอะนะคะแล้วก็บางท่านก็พลาดโอกาสนี้เนาะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอนาคตอาจจะมี กิจกรรมให้ร่วมสนุกกันอีกเนาะแต่ยังบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่นะคะอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราจัดก็คือกิจกรรมวันแม่ที่ผ่านมานะคะ ที่เราจัดโปรเนาะ โปร ราคากิ่งละ200นะคะเราจัดโปรอยู่ที่3กิ่ง500เนาะ ก็มี ผู้ร่วมอุดหนุน ผู้ร่วมซื้อโปรของเราหลายรายเหมือนกันนะคะลูกค้าหลายท่านค่ะ เข้ามาซื้อเนาะ มีทั้งลูกค้าใหม่แล้วก็ลูกค้าเก่านะคะลูกค้าเก่านี้ก็จะเยอะเลยนะคะ ลูกค้าเก่าที่มาซื้อโปรเราเนาะ เพราะอะไรเพราะว่า ลูกค้าเก่าที่ซื้อไปค่ะเขาเห็นผลเนาะ เขาเห็นผลก็พอเราจัดโปรปุ๊บลูกค้าก็เข้ามาซื้อซ้ำทันทีนะคะขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับลูกค้าเก่าและก็ลูกค้าใหม่เนาะ อีกหนึ่ง อย่างที่อยากจะคุยในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการส่งสินค้าค่ะทุกคน การส่งสินค้า มันจะมีประเด็นหนึ่งขึ้นมา ก็คือเรื่องการเก็บปลายทางนะคะ อันนี้จำเป็นต้องพูดเลยแหละ ไม่พูดไม่ได้นะคะ เราอยากเคลียร์เนาะอยากเคลียร์ให้ลูกค้ารับทราบค่ะ เข้าใจค่ะ เข้าใจทุกคนเนาะว่าบางที <coughs> การซื้อของอะไม่ว่าเขาว่าเราค่ะ เราก็เหมือนกันเนาะ อยากได้ของก่อนเนาะก่อนที่จะจ่ายเงินนะคะ ก็คือ ชอบ เก็บปลายทางเนาะ มีเก็บปลายทางเนี่ยจะชอบมากนะคะ เห็นของมายื่นของมายื่นเงินไปนะคะ มันก็ เป็นความสบายใจของการซื้อของเนาะ แต่ ที่ไร่ของเราอะค่ะ มันเป็น ต้นไม้เนาะ ต้นไม้ที่มีกำหนดเวลา กำหนดเวลาคือ ตัดกิ่งของเราอะค่ะ มันเป็นกิ่งตอนเนาะกิ่งตุ้มตอนเนี่ยค่ะ ทุกคน ตุ้มตอนเนี่ย มันจะอยู่ได้ เอาเต็มที่เลยนะ ถ้าไม่ร้อนนะ1 อาทิตย์ เต็มที่เลยนะไม่ร้อน1 อาทิตย์ แต่1 อาทิตย์ของตุ้มตอนอ่ะ ก็ต้องแช่น้ำนะคะ แต่การจัดส่งของเราเนี่ยค่ะ เราจะเน้นส่งไวเนาะ ไม่มีปลายทางใช่ไหมคะ เน้นส่งไวไม่มีปลายทางของจะถึงไวค่ะ ไม่เกิน3 วันก็ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าสมมุติ มีเก็บปลายทางใช่ไหมคะ มันจะมีกรณีที่ว่า ลูกค้าไม่รับ ลูกค้าไม่รับของตีกลับนะคะ ทุกคน ลูกค้าไม่รับของตีกลับใช้เวลาประมาณ1 อาทิตย์กว่าๆนะคะ ตีกลับมาเนาะ ตายค่ะ กิ่งแห้งตายหมดเลยนะคะ เนาะของเรามันเป็นต้นไม้นะคะ ก็อยากทำความเข้าใจกับเพื่อนๆกับลูกค้าทุกท่านนะคะ ความเสี่ยงมีเนาะ ต้นไม้มันมีกำหนดเวลาของมันค่ะ กิ่งตอนมะนาวมีกำหนดเวลาของมันนะคะ มันอยู่ได้ไม่นานนะคะ ถ้า เรายอมรับความเสี่ยงเรื่องการตีกลับ มันจะต้องเป็นต้นไม้ที่มีอายุ นานเนาะ ที่ไม่ตายอะค่ะ แต่ของเรามันมีอายุไม่นาน เราก็เลยต้อง เก็บเงินก่อนนะคะ ก่อนจะส่ง เก็บเงินก่อนจะส่ง และ เราก็เข้าใจอีกลูกค้าเลยเนาะความเชื่อ เชื่อมั่น ลูกค้ายังไม่มีก็บางท่านก็ ไม่ซื้อนะตัดสินใจไม่ซื้อนะคะเราถึง อยากสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้านะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความพึงพอใจของลูกค้าอีกค่ะ เราไม่ได้บังคับเนาะ บางร้านค่ะบางร้านเขาก็อาจจะมีเก็บปลายทางนะคะลูกค้าลองค้นหาข้อมูลที่มีเก็บปลายทางแล้วก็ ไปสนับสนุนหรืออุดหนุนร้านนั้นก็ได้นะคะแต่ของเราเน่ะไม่มีจริงๆนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะว่าเราไม่มีเก็บปลายทางเนาะ ค่ะก่อนจบคลิปในวันนี้นะคะก็ มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะขอบคุณเนาะ ขอบคุณลูกค้าค่ะลูกค้าเก่าที่ซื้อกิ่งเราไปนะ แล้วส่งรูปภาพมาให้เราดูค่ะ รับรู้ค่ะสัมผัสได้เลยว่า ลูกค้าแบบปลื้มใจเนาะปลื้มใจในกิ่งปลื้มใจในกิ่งพันธุ์ที่เราส่งไปให้นะคะ ความเคลื่อนไหวที่เห็นก็คือ เป็นไปในทางที่ดีเนาะ แตกยอดสวยแตกพุ่มออกดอกอะไรพวกนี้นะคะ ก็ ขอบคุณมากๆนะคะ ลูกค้าบางท่านดูแลแบบดีมากดีกว่าไร่เราอีกนะคะ ก็ยินดีค่ะยินดีมากที่ ซื้อไปแล้วไปปลูกได้เห็นพัฒนาการของเขาไปในทางที่ดีนะคะเราก็ดีใจนะคะ เราก็ดีใจเนาะ บางท่านซื้อไป เราก็ตามนะคะบางทีบางท่านไปทำช่องเนาะ เห็นค่ะอ๋อ พัฒนาการดีมากนะคะแล้วก็ดูแลดีมากนะคะ ดูแลดีมากค่ะเข้ามาคุยกันนะคะเข้ามาคุยกันได้ค่ะ เข้ามาคุยกันได้เรื่อยๆเนาะ ยินดีค่ะยินดีแล้วก็สนับสนุนเนาะสนับสนุนค่ะ สนับสนุนทุกคน ที่อยากจะทำแบบเรานะคะสนับสนุนทุกคนนะคะ มีอะไรติดขัดอะไรก็ปรึกษากันได้นะคะหรือเข้ามาแนะนำเราก็ได้นะคะ ยินดีด้วยค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะงั้นคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ